ครับผมนี่ครับไปแล้วท่านผู้ชมปีนขึ้นไปครับผมนะ กัดเหยื่อนะครับผมสังเกตกะเพรานะครับผมนี่ครับเหยียบแล้วท่านผู้ชมกะเพราปิวท่านผู้ชมมันบอกอะไรที่ดากวะ
ช่างมาเจอหมายตรงนี้นะครับผมเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ารูขุดใหม่แบบนี้เลยท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมนี่ฮะช่างมาดูตอนเช้านะครับผมนี่ครับโอ้โห รอยขุดเปียกๆเลยท่านผู้ชมนี่ฮะดูนะโอ้โห ตอนนี้มันเป็นผงนะครับผมครับ <laughs> รูนี้มีตัวแน่ท่านผู้ชมมันมีรอยวิ่งวิ่งวิ่งอยู่แถวนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะอันนี้นาข้าวเขียวท่านผู้ชมนะกำลังออกรวงเลยท่านผู้ชมมาอย่างนี้ต้องเจอนี่เลยท่านผู้ชมไอ้ฮะกรงช่างสายล่านะครับผมเนี่ยเดี๋ยวช่างจะจัดข้างบนนี่แหละนี่ฮะช่างจะจัดตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมมาจัดไปชมขึ้นกรงช่างสายล่ากันเลยนะครับผม <laughs> นี่ฮะต้องจัดกันแบบนี้เลยท่านผู้ชมช่วงนี้เราดักแบบไอ้นี่กันได้นะครับผมจะจับเป็นกันได้นะครับท่านผู้ชมมาเอาละนี่เลยท่านผู้ชมสวยงามผมนะเป็นกรงแบบเหยียบนะครับท่านผู้ชมมาน้ำหอมช่างสายล่าเรียกเขาเหยื่อ2ทีฮะ1 2นี่ครับเอาละท่านผู้ชมมาเดี๋ยวช่างจัดตรงนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวช่างเคลียร์ดีๆแล้วเดี๋ยวเราดูในกล้องผมโอเคฮะ
ก่อนกลับนะครับผมช่างก็เลยเอากะเพรานะครับผมนะครับช่างไปเจอกะเพราอยู่ข้างหน้าตรงข้างกล้องพอดีช่างเอาวางไว้หลังกรงเลยท่านผู้ชมถ้ามันเข้านะท่านผู้ชม <laughs> ผัดกะเพราหนูเลยท่านผู้ชม <laughs> อ้าวโอเคท่านผู้ชมดูกันมาไหม มาไหมท่านผู้ชมมันมาแล้ว <laughs> เอาละท่านผู้ชมดูตัวก่อนใหญ่ไหมท่านผู้ชมดูนี้ก็ใหญ่นะครับผมตัวนี้ไซส์ประมาณ 6-7 ขีดเลยนะครับผมเนี่ย <laughs> เอาดูกันท่านผู้ชมมาถึงมันหอมน้ำหอมช่างสายล่าเลยท่านผู้ชมนะดูมันดมแล้วผมมันดมหากินนะ <laughs> เอาตัวนี้ช่างจะไม่ตัดนะครับผมนะเราจะดูพฤติกรรมของมันนะท่านผู้ชมนะฝ่ามันจะเข้าเนี่ยมันจะเข้านานขนาดไหนนะท่านผู้ชม <laughs> เอาลองดูกัน ยังไงมันบอกกินอยู่แถวนี้นี่หว่าเฮ้ยไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชมเนี่ย มันบอกว่าเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยตรงนี้ทำไมเป็นแหลกหมดเลยใครมาทำอะไรวะเนี่ยช่างสายล่ามาทำเปล่าวะ <laughs> นะ อย่างงี้อย่างงี้เดี๋ยวเราตรวจดูสิเฮ้ยบ้านเราพังไหมเนี่ย <laughs> ตรงนี้เวลาช่างดักเนี่ยช่างจะแหวกนะผมนะเพื่อถ่ายทำให้ได้เห็นกันนะผมเนี่ย ถ้าสำหรับถ้าผมดักที่จริงๆนี่คือช่างจะไม่แหวกกันเลยนะท่านผู้ชมนะช่างจะเอาไว้ให้มันเป็นแบบ <laughs> เหมือนเดิมที่สุดนะผมนะหนูมันฉลาดนะครับผมลองดูกันทีนี้ มันดมแล้วท่านผู้ชมอ้าวทีนี้มันบอกเฮ้ยขี้ตาอยู่นี่เฮ้ยทำไงวะทำไงวะเฮ้ยเขากินยังไงวะเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เอาล่ะท่านผู้ชมอ้าวลองดูท่านผู้ชมขึ้นไหมเอาไหมเอาไหมมันหาทางเข้านะครับผมเนี่ย ดูสิมันจะนานขนาดไหนท่านผู้ชมมันจะหาทางเข้าเจอไหมท่านผู้ชมเฮ้ยมันบอกเฮ้ยกะเพราดีวะ <laughs> เฮ้ยจะมาแกงฉันเหรอ <laughs> มันแกงไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ <laughs> เอาเป็นไงท่านผู้ชม ยังไงยังไงยังไงจะเข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้า นานนะวนครับผมวนนะวนแล้วท่านผู้ชม ถ้ามันวนอย่างเงี้ยนะผมบอกเลยไม่นานนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องท่านผู้ชมเนี่ยเอาเป็นไงเอาเป็นไงเป็นไงเข้าไหมเข้าไหมวนไปเข้าฝั่งฝาสิตรงนั้นมันเข้าไม่ได้ <laughs> มันบอกคิดก่อนคิดก่อนตรงนี้เข้าไม่ได้ดีว่าเดี๋ยวนี่ไงเข้าได้แล้วเอาละท่านผู้ชม เอาลุ้นเลยนะท่านผู้ชมนะมันจะเหยียบคานตอนไหนท่านผู้ชมนะวันนี้มันออกข้างอยู่ท่านผู้ชมไปแล้วนะครับผมเนี่ยไปแล้วท่านผู้ชมปีนขึ้นไปครับผมนะ กัดเหยื่อนะครับผมสังเกตกระเพรานะครับผมนี่ครับเหยียบแล้วท่านผู้ชมกระเพราปิวท่านผู้ชมมันบอกอะไรตีดากวะ <laughs> เรียบร้อยท่านผู้ชมเอามันบอกเฮ้ยอะไรวะอะไรโป๊ะเป๊ะ <laughs> ตูดวะ อะไรวะอะไรวะอะไรวะไหนหันไปดูหน่อยสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรติดหางวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เรียบร้อยเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ติดกรงช่างสายล่าครับผม <laughs> เอาไปดูกันตอนเช้าผมไปฮะ
โอ้โหวันนี้อากาศท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชม <laughs> หมอกเต็มเลยท่านผู้ชมอ้าวกะเพราเราได้ทำงานแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยฮะตรงนี้กลางนานะท่านผู้ชมตรงนี้เป็นกระท่อมกลางนาพอดีเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยนี่เลยถือว่าสภาพหมายนะโอ้โหสุดยอดท่านผู้ชมไปดูสิท่านผู้ชม เห็นไหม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 โกงตีนั่นน่ะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไปสิครับไปสิครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไหนจ้าไหนดูตัวหน่อยสินั่นไงนั่นไงอ้าวเอาละเรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ครับ <laughs> เสร็จแล้วครับผมนี่ครับ นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงอ้าวโอ้โหสวยงามท่านผู้ชมนี่ครับ เฮ้ยโอ้ตัวเกือบ <laughs> ครึ่งกงกันเลยนะท่านผู้ชมโอ้สวยงามท่านผู้ชม เอาสนใจนะครับผมเนี่ยฮะกงช่างสายล่าผมนะน้ำหอมช่างสายล่าขี้ตายช่างสายล่าติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมสวัสดีครับ